สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามา
สมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิบุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
อาทินนาดานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาดัฏฐานา เว ระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสม มาทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิบุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ตั้งใจเด้อพระกล่าวคำถวายทานว่านะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเมธานัง มาตาปิตุอาทินัง ยาตกานัง สังวัตตาตุ ไมหัง มาตาปิตาทโย ญาตกา อิมัสสะ ทานัสสะ ปฏิง ลาปันตุ มามาเจตัสสะ อันว่าผลทานของข้าพเจ้านี้ จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา บุตรภรรยาสามี เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ขอจงได้รับ ซึ่งส่วนแห่งบุญนี้ ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามความประสงค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเทอญ
สาธุ เป็นนะ มาในงานไม่เกิดนี่ ความสามารถ มาจากยังสองยัง จะเอาออก
กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังเด้อ ปัจจัยพี่น้องมาทำบุญบวชนาคมื้อนี้ ร่วมเป็นปัจจัยเป็นจำนวน 3,313 บาทเด้อว่าอนุโมทนา สา
เดี๋ยวเราพรเลย แล้วเนาะ พี่น้องมา ร่วมอนุโมทนานำ <coughs> นาคเฒ่า นาคเฒ่าอยากบวช เพิ่นว่า บ่เป็นหยังดีเบิดละเพิ่นว่าบวชสาธุโคปภัชชาการบวชดีนักแล พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้แต่หลาย พันปีมาแล้วล่ะ มีประเพณีก็ประเพณีแนวหนึ่ง ของ แต่ก่อนครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าเพิ่นสิมาตรัสรู้พุ่นเด้ มันก็คนเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีครอบครัว มีครอบครัวสร้างครอบครัวมาแล้ว มีการทำมาหากินเก็บทรัพย์สมบัติไว้คือจั่งนั่นน่ะ บาดนี้ก็มีผู้สืบสกุลก็คือมีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานไป ก่อนครั้งพุทธกาลนี่ว่าอยู่นี่ บาดนี้คันเฒ่ามาบัดนี้เฒ่าส่ำใดตะกี้มันบ่มีกระจกบ่มีกล้องถ่ายรูปก็บ่จัก ตามประวัติเพิ่นว่าจั่งซั้นนะ อันเอาไปแว่นขัดอันนั้นดีๆแล้วก็ไปแย่งขึ้นไปเอา เบิ่งในน้ำใสๆคันเห็นผมหงอกเจ้าของก็ตกใจสลดสังเวชว่าเจ้าของเฒ่าแล้วนะเจ้าของเฒ่าแล้ว ก็มอบเอิ้นลูกหลานมามอบทรัพย์สมบัติให้ สองเฒ่าแล้วล่ะพากันไปบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าได้บัดนี้บ่ทันได้มีผู้ใดสอนได้ว่านั่นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นสัญญาสี เป็นสัญญาสีคือประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์คืออยู่นำกันอยู่แต่ว่าบ่ได้อยู่นำคือจั่งอันปกตินะคนฮักกันแต่ว่าไป อยู่ในดงในป่าคือจั่งนี้นะคือจั่งพระเวสสันดรเพิ่นออกไปนั่นล่ะนั่นล่ะก่อนครั้งพุทธกาลก็เป็นแนวนั้นเพิ่นเรียกว่า ประเพณีของคนในสมัยนั้นความนิยม ผมงอกเส้นเดียวสองเส้นเท่านี้บ่ได้หลายคือเฮานี่เต็มหัวก็บ่มา ยังแต่ลูก ลูกแล้วก็ยังหลานบัดนี้หลานนี่แฮงคักหลายฮักหลายเป็นจั่งซั้น ของเฮาเพิ่นบอกไว้เบิดแล้ว มีกำลังอยู่ก็บ่เฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ดได้บ่หลายห่วงเพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้พระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นนักประชาธิปไตยโดย นั่นเด้ เพิ่นบ่ได้กำหนดมื้อบ่ได้กำหนดมื้อว่าต้องเท่านั้นเท่านี้มื้อบ่ได้ว่า เอาตามความสมัครใจเพิ่นบ่ได้บังคับเด้ว่าเห็นบ่เพิ่นถามอันตรายกธรรมเพิ่นยามเพิ่นสวดนะ ออกไปถามทางนอกแล้วก็แล้วก็บ่ทันแล้วเด้เขามาถามทางในอีกในท่ามกลางสงฆ์ผู้สิรับเขาหมู่เขาคณะ ท่ามกลางสิยอมรับบ่ยอมรับบ่ นะก็ยอมรับเจ้าเป็นนั่นเป็นนี่บ่มีแนวต้องห้ามบ่มันเรียกว่าอันตรายกธรรมเพิ่นก็ถามเบิดนั่นล่ะอายุครบบริบูรณ์บ่มีคนบังคับมาบ่ได้อนุญาตจากพ่อแม่บ่ มีครบเบิดที่เพิ่นว่าไว้อันนี้คือเป็นพิธีกรรม พิธีกรรมเป็นวินัยเกี่ยวกับพระวินัยอันนี้คือกันเฮาเฮ็ด คือกันนะครับอัน ก่อนทำบุญคนมาร่วมกันหลายคนหลายปากก็คุยกันก็ธรรมดาเป็นของธรรมดาแต่เพิ่นจะให้เงียบอีหลีนั่นคือ ไหว้พระรับศีลก็เงียบลงไป เงียบลงไปแล้วก็พากล่าวคำถวายทาน สิดึงจิตใจนะขึ้นมาให้เป็นโฮมกันไว้โฮมกันไว้ในส่วนของเจ้าของส่วนของเจ้าของด้วยวาจาออกไปด้วยวาจา ด้วยวาจาด้วยวจีด้วยคำพูดออกไปคำพูดเนี่ยกันมาจากใจสักวันนี้จึงออกมาปากจึงมากระทบ จังออกมาลำคอมากระทบเพดานจังออกมาเป็นภาษาภาษาเนี่ยมีได้เป็นหลายร้อยหลายพันภาษาทั่วโลก ที่ใส่สื่อสารกันนะอันนี้ก็แบบเดียวกันเพิ่นก็พาเฮ็ดมาก็บ่ได้เสียเวลาหลายดอก คือเฮาเป็นแนว จุดร่วมนะจุดร่วมแล้วก็ สิได้ดึงจิตใจเพิ่นน่ะให้เข้าใจในการที่สิเฮ็ดอยู่นี่คือจังเฮาถวายไปนั่นแหละเห็นบ่ เพิ่นพาว่าไปพอ มกทายกเพิ่นพาว่าไปอุทิศให้บิดามารดาก็คือพ่อคือแม่ปู่ย่าตายายหรือผู้มีพระคุณทั้งหลายว่าไปที่เฮาจำได้หรือจำบ่ได้ถ้าจำได้ก็คิดเห็นชื่อเห็น หน้าเห็นความอุปการะกันมาเห็นอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปถึงกันเด้เพิ่นว่าเพราะว่าเฮาเป็นผู้มีศีลน่ะเด้ของได้มาเป็นของบริสุทธิ์บ่ได้ลักบ่ได้จกเพิ่นมาบ่ได้ ไปทำ ที่ผิดศีลผิดธรรมมาทานเพิ่นว่าทานให้แก่ผู้มีศีล ก็ได้เต็มๆเพิ่นว่าได้แล้วเฮาก็อุทิศไปให้อันนี้คือพิธีกรรมทางศาสนาพาเฮ็ดพานั่นก็จังรับพรบัดนี้พระสงฆ์สิได้อนุโมทนาเฮาก็เลยว่ารับพรที่จริงเพิ่นบ่ได้นั่นเด้คือพรนี่บ่ได้ให้ได้ดอกมันเจ้าของเฮ็ดเอาเอง แต่พระสงฆ์อนุโมทนา เฮาก็เลยตัดมาง่ายๆเลยว่าพระเพิ่นให้พรที่จริงนะพรมันเจ้าของเฮ็ดเอาเอง คือเฮ็ดดีก็ได้คือเฮ็ดดีก็ได้ตอบแทนผลดีโลดนะเฮ็ดบ่ดีก็ตอบแทนผลบ่ดีโลดอันนั้นคือการกระทำคือพรตรงๆตัวนั้นอันนี้เพิ่นอนุโมทนาในส่วนบุญของที่เฮามีดอกเรียกว่าปัตตานุโมทนาไม่ บุญนั้นมีหลายคนที่เข้าใจว่าบุญนี่ต้องเอาปัจจัยเอาเงินทองมาถวายให้พระภิกษุอยู่วัดบ่แม่น เฮาไปนำการนำงานไปอันนั้นซอยเหลือคือซอยแนะนำสั่งสอนลูกหลานนี่ก็เป็นบุญเบิดเด้ซอยแนะนำสั่งสอนในทางที่ดี นั่นว่า เป็นการสอนเป็นการแนะนำเนี่ยบ่หาแต่เป็นสิ่งของที่จับต้องได้ก็จังเฮาบ่ได้มานี่แหล้วผู้มาบ่ได้โอ้มื้อนี้ นาคเพิ่นสิบวชตัวว่าสิย่อมือใส่หัวก็ได้เด้เพิ่นว่า อนุโมทนานำเพิ่น บ่มีความ อิจฉาริษยาบ่มีความนั่นก็ได้บุญนำกันเบิดเพิ่นว่า มีอยู่บุญกิริยาวัตถุ3อย่าง10อย่างเพิ่นว่าไว้ง่ายคันแม่นคนได้เรียนได้ศึกษาได้รู้ได้เห็นน่ะ ก็สิประพฤติปฏิบัติตนได้ดีได้ถูกต้องเพิ่นว่าจังซั่นเพราะฉะนั้นก็มื้อนี้ พี่น้องบ้านโคกศรีโคกคอนมาร่วมอนุโมทนานาคเฒ่า เพิ่น ก็ มาพร้อมกันแล้วมันก็ยังพร้อมเบิดแล้วครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้ อัปโลกให้จักหน่อยนี่ก็แจกกันไปกันพากันกินเลี้ยงกันอยู่นี่ล่ะ การกิจการงานนึงก็บ่มีละมั้งบ่ได้ เขาก็ขึ้นเล่าเบิดแล้วอดเอาซะก่อนร่วมพิธีซะก่อนบ่โดนดอก แล้วก็จังแยกย้ายกันเมื่อแล้วก็เลี้ยงอาหารกันเด้อเอาสิได้ อนุโมทนาบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โค
โค
วิ
วินัส
ส
ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสี ลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอากาโตเวปัสสนานังอากังธัมมังวิชาณตังอาเกพุทเทปัสสนานังดากิเน ยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสสเมสุเก อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากัสมิงนานังดาตตังอากังปุญญังปวัฏติ อากังอายุ วัณโณจายาโสกิติสุขังพลัง อากาสดาตเมธาวี อากาธรรมสมัยโต เด วะภูโตมนุสโสวะ อังกปะโตปโมทติ ติ ยันจะโคดา ขินาดินนา สังฆมิสุปริหิตา ดี ภารตังหิตายัสสะ ทานาโสอุปกัปปติ โส ยติธัมโมจายังวิดัสสิโต เปตานะโภชาจกตาอุลารา บาลัญจะภิกขุนามานุปดินังตมเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตังสัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเคภันเตสังโฆจานาตุอะยังปฐมภาโกเทรัสสะปาปุมาติอวาเสสาภากาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะกหัตถาจะยะถาสุขังปริภุญชันตุ
เด้อเด้อออกไปก็เลี้ยงกันรถ มันอัปโลกให้แล้ว มาเก้นมันพอออก
ปูสะขางศาลาเด้อมีศาลานี่ล่ะ ทางเก่า ทางข้างก็ยายนี่ อุตส่าห์ทั้งทาง หา ภาชนะมาถ้วยจามซ่านสอนหามาทั้งโรงครัว เลี้ยงกันอยู่ในศาลานี่ล่ะ โรงครัวใหญ่แล้วปานยังไปกินอยู่พุ่น นี่
อืม อืมอืมอืม
เฮ็ดโรงครัวไว้ไกลๆเฮ็ดโรงครัวไว้ไกลๆโรงศาลา เพื่อหาได้ออกกินข้าวคุยกัน
เอ้า นั่น
ทางคนก็สิเว้าพื้นลูกเขยลูกไผ่ครูบาสิได้ยินนะเลยเฮ็ดสิไกลๆจักหน่อย
เอามา เอาข้าวเจ้ามาก่อนบอก ข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆได้กะยาข้าวเหนียว ได้ ก็ละเจ้า เบาๆบอกนี่เอาก็ได้จ้ะ เอา เอา ไป เอา เอา